นะนี่ตื่นเช้าแล้ว
เอ้า ตาได้หน่วยใหญ่เนี่ย
เจ็ดมือยังไง
เจ็ดมือมือนี่แหละค่ะหมอนัดมือนี่
ว้าเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งเฮาแม่
แม่หน่อย
เบิ่งคือมันตาได้หน่วยใหญ่แท้
พี่อุ๋งอิ๋งมา พี่อุ๋งอิ๋งมาครับ เห็นไหมกินแล้วค่ะแม่ตื่นขึ้นพอดีนาฬิกากระปุก
เอามือตาหน่วยใหญ่แท้
เบิ่งน่ะเอาคือเหลียวเบิ่งเฮาเป็น
ดูดิ
อ่ะเหลียวบางคน
ชวนนี่แม่ไปทำเลยเนี่ย
อีเมลบอกไว้แล้ว ถ้าขายอ้อสองร้อยล้านขึ้นไป ไปแก้มันทันทีทำผู้หญิงทันที
อันนี้ไม่ต้องแก้เลยทำเลย แม่ไม่ต้องแก้หมันเลย
เอาเป็นบอก
เอาลูกแฝดเลยทีนี้นะเพราะว่ามันได้สี่ร้อยล้านคืนเลย
สาธุเราไปหน่อยเนาะ
วันนี้
ได้สี่ร้อยล้านเนี่ยแม่ต้องแฝดเลยนะแฝดหญิงเลยไม่ต้อง
ซอบอกแล้วนะคะว่า สี่ร้อย ล้านนะคะ
แม่บีแฝด
ถูก
ไม่บีแฝดสี่ร้อยล้าน
สอถ่ายรูปยั่วดูมือเลย ยั่วทุกวันเลยเนี่ย ตัวน้อยๆเนี่ย
แอะเลยบ่เนี่ย
เอาลูกเจ็บความแท้
เฮ้ยผมแหม
ให้ดีกว่าสด
ไข่จะย้ำหิว
หัว
สามชั่วโมงแล้วก็อันนี้
โด
อืม
น้องอิงจำกันได้ไหมคะอยู่ในท้องอ่ะพี่ไปเล่นกับหนูอะคะ
กินเก่งบ่นี่กินเยอะเยอะ
เมื่อนี้แหละ YouTube ยังเห็นสู
เอาแก้มยุยยุยเลยนะ
ชอบนะ
บอโจหน่อย
มาเจอน้อง
พอเจอหน่อย
กันเลย
เห็นไหมเห็นไหมหน่อยไหม
ยังบ่เห็นยังบ่เห็น
เดือนหนึ่งเหรอ
แม่
ต้องฟังเสียงเอา
แต่ว่าได้ยินได้ยินอยู่
แต่ว่า
บ่เห็นแต่เบอร์เบอร์
ได้ยังไงหันหาทั้งนั้นทั้ง
หันตามเสียง
หาตามเสียงว่าเสียงใคร
ไม่อาบน้ำอาบท่าเลย ปกติจะปลุกแล้วกินนมไหมคะ
ครับ
สองสามชั่วโมง
สามชั่วโมง
เมื่อวานนี่เริ่มแบบรู้เรื่องเยอะแล้วตื่นเองละสามชั่วโมงตื่นสามชั่วโมงตื่น
อืม
แม่ก็ง่วงแม่ได้นอนชั่วโมงเดียว ที่ละชั่วโมงงีบแบบ หาเวลางีบแต่ละชั่วโมงเอา
ป้าป๋าจะมาตอนเย็นป้าป๋า
ใช่ว่าปาก
วันนี้กี้ขับรถไม่ไหว
ไม่ไหว
ป้าป๋าก็
มันหายใจเนี่ยเหรอเด้
วันละสองงาน วันละสองงานป้าป๋าก็
เมื่อคืนนี่เออเลยพอจบกองไทยที่ไปใส่ดีวะระเบิดโชว์กับไก่อันนี้อยู่ไก่ไปไม่ดีแล้ว
เอ้าหลับแล้วตื่นก่อนตื่นก่อนค่ะ
แต่ยังลุกนี่
ไปหาแม่หน่อยไหม
จังไรล่ะพ่อ
มันรู้ดอกเพราะว่าอันนวลอันนี้ไปเยอะ
พันแล้ว
ห่อตัวห่อตัว
เอ้ยขายออดเดี๋ยววันนี้เราได้กันเอาไอ้พ่อเอก
โอ้แม่หน่อย
คนเดียว
อย่าเสีย ระบบนะ
เอาจากขาร้อยล้านไหนจากคนได้เด้อ
ไม่
น้องอุ๋งอิ๋ง
อุ๋งอิ๋งอยากได้น้องอุ๋งอิ๋งอยากได้น้องไหม
พี่อุ๋งอิ๋งก็จะได้อีก
เออ
ไม่ไม่ต้องแก้หมันไง
ครับ
ไปทำเลย
อืมเอา
บ่ต้องแก้
ไม่ต้องแก้ค่ะ ไม่ต้องแก้
แม่นบ่จ้ะ
แม่แม่เดี๋ยวก็ต้องเจ็บตัวแม่อะ
ก็เก็บแล้วก็ทำเลย
เลย
สาธุนี้สา
ลูกแฝดได้สี่ร้อยล้านพ่อ
ลูกแฝดสี่ร้อยล้าน
เจ้า
เป็นทาง
เอา
ทุกคนเนี่ย
ถ้าได้แปดร้อยล้านเฮาสิบ่ได้แฝดสี่พุ่นบ่แม่
ขันพันล้านแฝดสี่มาหาน้องแล้วนะคะ
สร้างต่อ
ได้เจอกันแล้ว
เอาบ่ให้เลย
ปู่
เอาบ่อุ๋งอิ๋งเอาน้องบ่ลูกก็อย่าความแต่
จมูกคือกันเลยกับพี่อุ๋งอิ๋งน่ะจมูกพาล่ำ
โอ้ยคนรักแมวเนี่ยเราบิดคนรัก
คนรักแมว นี่ค่ะ คนรักแมวค่ะ
คนรักแมวอยู่นี่ค่ะ
ปิดไปเลยค่ะ
เพื่อนทำแพ้แล้วแม่ยานแมวทรงกระลูกแมวมาให้
ผู้บัดไอทีล่ะถ่ายรูปส่งไปให้แม่แล้วเด้อ
แม่นี้นะสิแบบว่ารู้ว่าแบบไปเข้าย่านหรือว่าแบบ
สร้างภูมิต้านทานให้แม่
ใช่ แมวมันมาบ้านเรานะก็บอกเขาเลย เตือนไว้หรือจังใด
ไปโรงเรียนแล้วดิจ้ะ
แม่ค่ะ แม่ก็ตื่นมาไม่ทันอย่างนี้ได้เสียงปลุกกัน
รับแล้ว
อืมนางง่ายอยู่
พี่เอ๋อุ้มไหม
เป็นแต่รู้จักความ
ถ้าอุ้มต้องมานั่งยืนอุ้มไม่ได้
อุ้มแน่อุ้มน้องแน่
อุ้มบ่
พี่ต้องมานั่งที่บอกต้องมานั่งไปไปอุ้มเลย
ก็ตีแห้ง
พอคลอดมาก็ให้จุ๊บนมเลยนางก็แบบดูดดูด
ดูดไปเลย
ดูดดูดแล้วก็แบบอันนี้เลย
มาเลยไหมคะ ได้เลยไหม ว้าว
แผลก็ไม่หายแต่ว่าก็ดีขึ้นฟื้นตัวเร็วมากเลย
ซอเดินแบบเดินได้แบบปอเลย
เห็นหน้าไปพาตอนนั้น
ใช่
พาก่อนพาเป็นอาทิตย์
เจ็บแผล
นอนนาน
พูดอยู่เลย
ดี
อันนี้เห็นซ้อเห็นย่างเห็น
ตั้งแต่มือเล็กๆ
แข็งแรงมาก
ฟื้นตัวเร็วคักเลย วันเดียวแต่ว่าวันเดียวที่แบบ นอน
ผ้าผ้า
ปกติ
มันบ่อันนั้นมันบ่เจ็บพออันขวดเองเนี่ย
อืม
ขวดเองสิเจ็บแผล
อืม
เพราะว่าขวดเองมันนั่งเขานั่งทับแผลมา
มัน
อันนี้ก็ทำหมันด้วย
ทำพอเลยดิจ้ะ
แม่ค่ะ
บ่เอาอีกบ่เด้อ
อยากได้อีกอยู่ไม่ก็ทำถ้าทำแล้วถ้ามีอีกก็ไปทำอีกไง
ให้หมอทำแล้ว ว้าว น้องยูทูบ
เอ้ย
เนายิ้ม
เอา
ไปเฮ้ยแต่ก็ทุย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 
ทุยทุยพิงพิงนะ
พิงพิง
พิงพิงพอแม่พิงพิงลำแพนบอกจูจูแม่
เอาไม่บีก็ยิ้มทุยทุยทุย
เอาเอา
เนียงลายเลย
เนียง
เพิ่นน่ะเพิ่นเอิ้นข้อมันเป็นสั้นๆ
ออกมาก็เป็นผู้บ่าวเลยเนาะ
ถ้าเบิ่งตอนสองสามเดือนถ้าเบิ่ง
เป็นหมาไห้บ่นี่
แป๊บเดียว แป๊บเดียวเท่าอลิสค่ะ เดี๋ยววิ่งปลอเลย
แป๊บเดียวจังน้อยก็ทอพี่ลำแพน
เอาไปวิ่งหลังเวที
เอาไม่บีมาผูกแขนเอาลูก
เออ ลูกชาย
แม่บีผูกรับขวัญลูกชาย
ลูกชายลูกชาย
เดี๋ยวของแม่บีแฝดนะคะ
ของแม่บีแฝดนะคะ
ต่อไปนะคะ ลูกสาวนะคะ แฝดสาว
แปดปะ
เอาแฝดเลย
เดี๋ยวเราต้อง
เพราะว่า สี่ร้อย ล้านนะคะพ่อ
ต้องล้างมือก่อน เพราะว่าน้องยังเบบีอยู่ภูมิต้านทานยัง
พนนตังไว้
ต้องเอาแล้วเด้พ่อเอก
ภูมิต้านทานน้องยังไม่แข็งแรงนะคะ ต้องล้างมือก่อนเดี๋ยวพ่อนนท์กับแม่บีล้างมือแป๊บหนึ่ง
เอาหลับตาทีนี้แหละ
หลับ
ง่ายเด็ด
เออ
แล้วง่ายง่ายๆให้เราไปให้ตอนหิวให้อหย่างซื้อ
ตุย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 
ไม่ไหวแล้วสันที
หนูไม่ไหวแล้ว พี่หญิงหนูไม่ไหวแล้ว
ขอบคุณครับ
พี่อิงหนูไม่ไหวแล้วเหรอหนูไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
อ่าอุ้ยได้ยินเสียงแล้วบัด
หนูน้องสุดๆเลยค่ะ
อ้าวโซ่เก่งเหียงค่ะ
เลี้ยวฟื้นตัวเร็วแต่ว่าอันอันนี้ก็แบบนี่แค่เจ็บๆแต่ว่าแบบคือไม่ได้เจ็บแบบ
เจ็บเหมือนเจ็บทั่วไปใช่ไหมคะซอ
แม่นแบบ อันนี้ถือว่าแบบอันนี้กับแบบอันนี้เลยเลย
คือยืนได้ดูเห็นแต่คน
วันนี้คิดว่าแบบ วันนี้หมอนัดด้วยไง
เออ
คิดว่าจะขับรถไปเด้
ซอจะขับเองเหรอคะ ไม่ได้ค่ะไม่ได้
คิดว่าตัวเองไหวแล้วก็แต่คือมันแบบ
หา
ฟื้นตัวเร็วไหมบอกแล้วว่าเออเธอก็เฮ็ดอีหยังของเธอเดี๋ยวพี่เสียวนั่งไว้นี่แล้วก็สิขับรถไปคราวเดียววันนี้
ให้ไปดอก
ว้าย
แต่คือมันแบบมันได้อยู่ไงมันไม่ได้ปวดแบบอีหยังแบบอันนี้เลยค่ะ
กันเก่ง
อืมแล้วอยู่ดีดี
มาเพิ่งจมูก
จมูกแปะๆแล้วจมูกโด่ง
คันเป็นลูกอีกสองคนบ่เห็นเลย
เห็นแต่หูไม่เคยแม่อยู่ ตอนออกมาเห็นแต่หูดัง
บ่เห็นขึ้นมา
กลัวใจเหลือเกินติ
เขาเอิ่นคนมีบุญแหละ
อืม
คนจมูกใหญ่
เออ
อีหลีคนมีบุญ
จมูกรับทรัพย์ป่ะ
อืม
เออ
แต่ในท้องก็มีแต่จมูกเลย
โอ้โหซาวปุ๊บเจอจมูก
เบิ่งดิ
สันมาก่อนเลย
นี่เลยเห็นว่านั่น
สันจมูก
แต่ดั้งจะมาไหมนี่ดั้งค่อยไปให้หมอเด้อ YouTube
ดังไม่เป็นไร
ดังไม่เป็นไรค่ะ
ปั้นเอา
มีหมอปั้นให้อยู่
ไม่รู้อย่างความแท้
ถ้าเบิ่งเดือนสองเดือนนี่ล่ะ
เป็นแต่หยิกเป็นแต่ตีทีนี้
แต่สั่ง
บ่หยิกดอกโอ้แม่ไม่หยิกหรอกลูกอืมแม่ตีเฉย
อืม
ๆไม่หยิกหรอก
อบอุ่นได้นั่นปนิดรับเหรอ
อืม
อืมโอ้โหโอ้โอ้เดี๋ยวตีพี่อุ๋งอิ๋งให้เนาะ
อืมคุณอ่ะ
เออสอบได้นั่น
ป้าก็ยืดคอบ่
แล้วยืด
ข้อแข็งแบบ
เอ้าเออ
แข็งแห้งเนาะเฮ็ด
ก็แข็งแห้งเถอะเด้อ
แล้วเห็ดข้อแบบอันนี้อันนี้แล้วเลยแล้วแล้ว มึกวันก่อนแล้วก็เอาขาถีบถีบอันผ้าห่มผ้าหยังออก
ต้องมายิ้มใส่ตุ้ยตุ้ย
ปกติแล้วนี่
มือมันก็
ยืดบ่ได้จังซี่เด้เนาะ
ข้อนี่หามยุกยิกเลย จนแม่ว่าหามว่างไว้ใกล้ๆเด้อยายบอกว่าโอ๊ยคันตกได้กันไหวสละเพิ่นเลยวางสิบ่แน่เรายุกยิกได้แม่เขาก็เสียวเด้เขาก็เสียวเด้เรายุก
ยืดคอเลยมันย่างคักเลยล่ะ
ยิกแม่ แม่นข้อเราแม่ย่านความอัน อันนี้